เลือกกันเลยจ้า <laughs> เป็นนางกวักเหรอ
แม้มันจะเจ็บคอยไปทนเอาตอนท้าย
50แล้วก็แถม
ไปแล้วนะเสื้อคู่เราอ่ะ
เอ้ยไป40 บาทครับ ลดเหลือก็40นี่แหละ
เนี่ยดูว่าเป็นสิวอ่ะ
สิวฉันขึ้นเต็มหน้าเลย
เออทำไมแกสิวขึ้นตรงนี้เต็มเลย
แกะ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 
ทำไมแกทำไมสิวขึ้นอ่ะ
เล็บเป็นยาวแล้วคุณนั่งแงะไม่ใช่
สิวเงียนเหรอ เงียนมาจากไหน
ปลาอีเหี้ย น้องปลาคนดี
เขาไม่ด่ามึงเรื่องพูดเขาด่ากูกูพูดเรื่องเงียน
เอาเหรอ
เมื่อกี้ใครทำพูดก่อนกูได้
มีอะไรอ่ะ
น้ำลายแม่
มือเถอะนะ
น้ำลายจากฟองฟอดขนาดนี้ หลุดมาจากปากเมื่อกี้
<laughs> แม่อมยาขยานเหรอ
ฉันเห็นว่ามันลอยมาจากปาก
ไปคลิกมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม
อันนี้เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ใช่
นะครับหวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกันเราเนี่ยค่อนข้างคุกคีแต่ว่าไม่เคยไปเปิดประสบการณ์แบบนี้คือการที่จะ
ขายเสื้อผ้ามือสอง
ขายเสื้อผ้ามือสองคือปกติไปมันก็มือสองแหละแต่ว่ามันจะเป็นการไลฟ์ขายมากกว่านี่คือการทำครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ เขาเรียกว่าการออกเป็นภาคสนามครั้งแรก
ภาคสนามวันนี้เราจะมาดูกันว่าไป1วันเนี่ยได้กี่บาทเราจะมีให้2ตัวเลือกคือตัวเลือกที่1คือการเตรียมตัวมาอย่างดี
อ่า
อีกตัวเลือกหนึ่งคือรู้ก่อนที่จะต้องแบบไปเนี่ยไม่เกิน5ชั่วโมง
เออ
แล้วเราก็จะเตรียมตัวไปเลยแล้วรู้ว่ารายได้มันต่างกันทั้งที่เสื้อผ้าในเกรดเดียวกัน
ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
อ่า
นะครับผมอ่ะไปดูคลิปกันทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะฮะ อันนี้ก็คือถอดแมสแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนอยู่นู่นหนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคนก็คืออยู่ไกลกันมากนะครับ อันนี้คือขึ้นต้นสถานีคูคตนะครับผม ซึ่งพี่กำลังจะไปช่วยพี่หนมแล้วก็พี่ปาร์คนะครับผม เปิดท้ายขายเสื้อผ้านะ เป็นเสื้อผ้ามือสองในงานโละตู้นะครับผม ก็คือเป็นงานฉุกเฉินที่พี่หนมเพิ่งแจ้งกันเมื่อวาน เพิ่งคุยกันนอนแล้วเอ้ยวันนี้ไปร่วมงานดีกว่า ก็คือว่าวันที่4เนี่ยพี่หนมไปขายเสื้อผ้ามาแล้ว แล้วก็วันที่5เนี่ยตอนแรกเรากะว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่หนมเดี๋ยวไปช่วยขาย เพราะพี่หนมบอกว่าวันที่4ขายดีขายเยอะเหนื่อย ก็เลยว่าเออเดี๋ยววันที่5เดี๋ยวไปช่วยขาย พี่หนมบอกว่าถ้าเป๊กจะไปปุ๊บเดี๋ยวจองบูธให้เพิ่มอีกอันหนึ่งสรุปก็คือว่าวันนี้ต้องไปขายของตัวเองด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าหลักๆก็คือจะเป็นเสื้อผ้าของพี่หนมเป็นส่วนใหญ่นะฮะสองกระเป๋าหลักนะ ก็คือว่าขี้เกียจขับรถเพราะว่าดูจากงานแล้วคนน่าจะเยอะแล้วก็น่าจะไม่มีที่จอดนะครับ ก็เลยไปรถไฟฟ้าดีกว่าแบกกระเป๋ามา2ใบนะฮะไปเจอกันที่สยามนะครับ ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะครับ อันนี้ก็คือร้านของพี่เป๊กเองอยู่นี่
นี่
นี
ลองสังเกต่ร้านอื่นนะทุกคนลองสังเกตร้านอื่นเดี๋ยวจะมีราวแขวนสว่ยๆร้านอื่น
ฮะ นี ให้ดูร้านอื่นนะครับร้านอื่นก็จะแบบมีความนี่ร้านของขนมพี่ขนมรูนะฮะ
อันนี้ ร้านหนมรูหนมรูหนมรู
พี่ขนมรูคือร้านแบบนี้
ก็จะมีอันนี้คือผมบอกก่อนว่างานเริ่มบ่าย 3นะแต่บ่าย่ 2คนก็เริ่มแบบเดินเข้ามาแล้วคือแต่ละคนนะเขาจะมีแบบการแต่งตัวมีสไตล์ของตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ อ่ะพาดูเลยฮะนี่คืองาน
ไม่เราไม่พาจะไม่ต้องพาดูเหรอ
ใช่นี่คืองานต่างๆ
มามึงอะขายของ มึงขายของก่อน
<laughs> แล้วนี่คือร้านเราที่ไม่มีคนขายลูกค้ากำลังเลือกอยู่นะฮะ อ่ะขายของหน่อยเปิดท้ายจ้าเปิดท้ายจ้าเลือกกันเลยจ้า <laughs> เป็นนางกวักเหรอ ทุกคนคือร้านคนอื่นเขามีราวตากผ้าหมดเลยอะแล้วดูร้านอีเป๊กดิ นี่20 บาท40 บาทฮะไปคำกูไปเหรอ
แม้มันจะเจ็บคอยไป ทนเอาตอนท้าย
ไม่มีใครเข้ามา
นี่ไงเล่นได้2คนแล้ว
อ๋อ
อะไรนะครับอันไหนอันนี้100 บาทครับผมขาย40 บาทพอเอาไปเลยเสื้อยืด40เลย
ตามใจ
ใช่
30 บาทไปเลยผมให้
เออนั่นแหละลดไปเลยลดไปเลยเหมือนเราไม่ได้มาขายของอะเหมือนเราเอาไปเถอะ
30 บาท
ตุ๊กตามันอยู่ในกล่อง10 บาทครับผมก็คือ10 บาทไปเลย
ตุ๊กตากี่บาทอะ
10 บาทตุ๊กตา10 บาท
เอามาจากไหน
อะไรนะ
เอามาจากไหน
กูไปคีบมา
เสียค่าคีบไปเป็นร้อย แม่ง เอา
เราเครียดสนุกอุ้ยลูกค้าเข้าอีกแล้วตุ๊กตา10 บาทนะครับผมตุ๊กตามีมูลค่านะเพราะว่ากว่าจะคีบได้ก็หลายร้อยอยู่
กูว่าเก็บไว้ขายตุ๊กตา
ก็ขาย10 บาทพอนะฮะ
แต่ตังยังไงอ่ะ
โอนไงเงินสดก็ได้
อ๋อมีบาร์โค้ด
นี่ บาร์โค้ดอยู่นู่นในกล่องนี้20 บาทเลยนะครับ2กล่อง2กล่องนี้20 บาทครับผมเลือกได้เลยรื้อได้เลยครับผม เราให้ไป60 บาทพอนะ 40 50อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อะไร50แล้วก็แถม ก็เป็น50 บาท
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมร้านเราก็คือเน้นง่ายเน้นเอาออกไปหน่อย
<laughs> ก็โลโต้ไง
ผู้หญิงจ่ายตังค์ผู้ชายแถมฟรีจ้า
ทุเรศ ไอ้เหี้ย
ใช้หลักการว่าถ้าลูกค้าหลอกก็เอาฟรีไปเลย น้ำยาขวดละ250 บาทฉีดได้ทั้งหมด
<laughs>
1,250 ครั้งเลย
พี่เป็นเจ้าของ
ใช่ครับเป็นเจ้าของแบรนด์เอง
ไปแล้วนะเสื้อคู่เราอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใส่ใช่ไหม ขายทิ้งเลย
ไม่คุณใส่แล้วคุณดีผมใส่เหมือนคนขายอ้อยเขาซื้อไปตัวเดียวเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ซื้อไปเสื้อคู่ล่ะขายดีไหมเริ่มขายดีไหม
แม่
คนเริ่มมาทุกคนดูดิ
เปิดประเดิมแล้ว ขายถูกมาก
ใครที่ดูคลิปนี้ก็มาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามาขายวันนี้วันเดียวกองนี้ตัวละ40 มันไม่ถึงหมดนี่เลย40
ใช่ กล้องนี้เรา40จ้าเลือกได้เลยจ้าลูกค้าจ๋า
อ๋อ
เปล่าหนึ่งใบ40 บาทครับ
ลดเหลือ
ลดเหลือก็40นี่แหละ
<laughs>
10 บาทจ้า10 บาท20 บาทจ้าขอบคุณครับ โอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่
ไม่มึงมาวันนี้วันเดียวเออ
หุยสวยอะกระเป๋าอะ
<laughs>
ตื่นเต้นใช่ไหมตอนเดินมา
ทำไมอ่ะ
กลัวกรุงเทพ
เออ
กลัวจริงๆ
ไม่แต่เนี้ยชอบกรุงเทพแต่ว่าถ้าเกิดขับรถเข้ากรุงเทพไม่เอาแต่นั่ง BTS อะชอบ
วันนี้นั่ง BTS มาแล้วคิดดูว่ากูแบกกระเป๋าเดินทางมา2
เออดี
อันขึ้น BTS อ่ะ
ก็บอกให้ขับรถมา
โหแล้ว
อาการมาแล้วนะไปซื้อข้าวใช่ไหม
การซื้อข้าวอยู่
ขอเหตุผลว่าทำไมร้านถึงตั้งพื้นอย่างนี้ครับ
ฮะ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวานว่าต้องมาขาย
เมื่อวานตอน5 ทุ่ม
เมื่อวานตอน5 ทุ่ม
<laughs>
แล้วก็ไปรื้อเสื้อผ้าตอนเที่ยงคืน
เออ
แล้วก็แยกเสื้อผ้าตอนประมาณตี 1
เออ
แล้วตี 2กูต้องแพ็คของส่งลูกค้าด้วยถ้าว่ากูนอนตี 3แล้วกูตื่นเช้าแล้วก็แบกกระเป๋าขึ้นรถไฟฟ้า
<laughs>
เพื่อมาขายของที่นี่
ถ้าเวลาเตรียมตัวจะสวยกว่านี้ทุกคน
ใช่ร้านพี่หนุ่มคนเยอะมากอ่ะ
เออเขาเตรียมตัวมาดีเขาจัดร้านดี
ดูเขาจัดร้านเนี่ยเห็นไหม ไม่แล้วส่วนใหญ่เสื้อพี่หนุ่มเป็นเสื้อที่พี่หนุ่มซื้อมาใส่ถ่ายงาน
แล้วก็ไม่ใส่แล้วแล้วก็ปล่อย นี่คือความขนมรูนะทุกคน
แล้วก็วางไว้กับหมาใช่ป่ะ แล้วมีคนเดินมา อุ๊ยร้านนี้ขายเสื้อหมาด้วย <laughs> ขายชุดว่ายน้ำ
พี่เป๊กก็ขายไปได้เยอะเหมือนกันนะ
10 บาทจ้า10 บาทจ้า
เกลี้ยงไปแล้ว นี่เหลือแค่นี้เอง 4:30แล้วทุกคน 5:55แล้วนะครับตอนนี้ ขายได้เกินครึ่งไหม
น่าจะถึงแล้วมั้ง
เกินครึ่งใช่ไหม คนก็ยังอยู่นะครับ นู่นใกล้หมดแล้วคนนู้นนะยืนเคารพธงชาติอยู่ฝั่งนู้นนี่ อันนา นี่เฮ้ยมีคนซื้อของให้ว่ะ ไอ้ตอนดีว่ะ อันนี้คือบริจาคไปเลยให้น้องๆบริจาคไปแล้วนะทุกคน
เอาไปใส่ไหม ของดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ของดีก็ถือว่าแบ่งปันของจริงๆแหละเสื้อผ้าในส่วนนี้ไป
นางเสือดาว
ไปครับสนุกไหมวันนี้
สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก
นี่เพราะว่ามีคนช่วย <laughs> มีคนช่วยโอเคครับผมสำหรับตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วนะครับผมคนละวันกับไอตอนที่เราถ่ายตอนเปิด
อีสัตว์วันเดียวกันค่ะ เตรียม
<laughs> อ่ะ
คุยทั้งเล่นตัวนี้เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือวันเดียวกันค่ะ
เออคือตอนนี้คือไปขายมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ไปขายเนี่ย
เหนื่อย
เออเหนื่อย
แล้วก็กดดันพี่กับกายต้องบอกก่อนว่า ความเป็นแบบว่า fashionista ต่างกัน
อ่า อ่า
แล้วกายมันจะเป็นคนที่มั่นใจเวลาไปในแบบสยาม
อ่าอ่าอ่า
ไปในเมืองหลวงอ่ะ
อ่า
กายจะมั่นใจเพราะมันเป็นคนแต่งตัวจ๋า
อ่า
ส่วนเนี่ยจะรู้สึกว่าบ้านนอก
เฮ้ยแกรู้สึกเหมือนฉันเลย
ใช่ฉันเวลาที่
ไปสยามมันกูไม่เคยมั่นใจเลย
ไม่เคยมีความมั่นใจใดๆเวลาไปสยามจะรู้สึกว่าตัวเองบ้านนอกตลอดเวลา
ใช่อันนี้เรื่องจริงผมก็เป็น
อืม เพียงย่างก้าวลงจากสถานีฉันมาจากคูคต ฉันมาจากบึงคำร้อย
แกคิดแกเป็นเหมือนฉันเลย
ซึ่งความจริงไม่มีใครมาจัดเราอยู่แล้วเว้ยฉันแต่งตัวเป็นยังไงนะ
กูแต่งตัวใครจะมองแบบเราบ้านนอกหรือเปล่าแต่ความจริงคือไม่มีใครมองใครทำไมแกถึงได้ไปอย่างนี้ด้วย
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็คือตอนแรกอ่ะพี่หนมมาขายงานมี2 วันมีวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วพี่หนมเขาไปขายมาวันเสาร์เขาก็บอกว่าบอก
เออ อืม ใช่ ขายดีมากและเสื้อผ้าหมด
ขายดีมากแล้วบอกแล้วบอกว่า
นางก็เลยกลับมาเอาเสื้อผ้าที่บ้านเพราะบ้านผมของเขาอยู่ใกล้กัน
ต่อ แล้วก็ชวนบอกว่าแบบปาร์คไปช่วยหน่อยอะไรอย่างงี้พอเห็นว่าปาร์คไปช่วยแบบพี่เลยว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยขาย
เออ เออ ใจเจตนาไปก็คือจะไปช่วยบูธหนุ่มรูเออแล้วหนุ่มรูก็โอเคได้เลยฮัลโหลติดต่อขอเพิ่มอีกบูธหนึ่งนะคะเออ
ใช่ จองรู้ให้กูเพิ่มอีกหนึ่งอัน
ชื่อเป๊กค่ะอะไรเงี้ยเป๊กก็ฮะอะไรวะ
ใช่ ตอนนั้นรู้ประมาณ5 ทุ่ม
เออ
ตอนเที่ยงคืนกูกลับบ้านเก่าศรีรุณเพราะว่ามันมีเสื้อผ้าพี่หนมอยู่บ้านหลังเก่า
เออ เออ
ก็ไปขุดเสื้อผ้าเก่ามาแล้วก็เอามานั่งคัดแยกว่าตัวไหนกี่บาทตัวไหนกี่บาทแยกเสร็จหนูประมาณตี
อืม เออ
3กอง
คำถามต่อมาคือ ขายแบบไม่เตรียมตัวอย่างในคลิปเนี่ยได้กี่บาทนับดูแล้วเอาแบบตรงจริงๆเลยนะ
600
ขายละขายละ ประมาณ600-700 บาท
600นี่เหรอ
ใช่ เพราะว่าตัวที่ออกอ่ะ10 บาทหมดเลย ส่วนตัวที่ราคา80 บาทอ่ะออกไปแค่ชิ้นเดียว
จริงเหรอ
แล้วก็ตัวละ40 บาทไม่ออก สุดท้ายกูต้องเอา40 บาทมาลดเหลือ10 บาท
มึงขายตั้งแต่บ่าย 2ถึง6 โมงเย็น
ใช่
4 ชั่วโมง
เออ
ได้ 600
ได้ 600
ทุกคนแต่นี่คือต้องบอกว่าเราโชคดีตรงที่ว่ามันเป็นเราไป influ แล้วเขาให้ค่าเช่าที่อะทุกคนแบบว่าเขาไม่เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่เท่ากับว่า
อืม ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่
เราได้กำไรเพียวๆ 600 บาท
เออได้ 600 บาท
ซึ่งที่นู่นอ่ะ ค่าเช่าแผงอ่ะ
ใช่
น่าจะเท่าไหร่
น่าจะหลายพันน่ะถ้าต่อวันน่ะ
น่าจะหลายพัน
น่าจะหลายพัน
ก็เท่ากับว่าขาดทุนนะ <laughs> เมื่อวานสินขายได้600แล้วสินก็ลงไปข้างล่างไปช้อปปิ้งระหว่างที่หนมรูยังเปิดร้านขายต่อเพราะลูกค้าหนมรูมี
ใช่ ใช่ ใช่
หมดไปกี่บาทครับผม
เกือบ3,000
นี่ไงนี่คือการใช้เงินอย่าง
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าการใช้เงินแบบ
แบบ
สุรุ่ยสุร่าย
ไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครเก่งกว่าใครนี่แบบเทคนิคหรือการคนพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรอย่างงี้
ได้ เทคนิคการขายเทคนิคการขายเออเออ
ซึ่งพี่เป๊กอะเอาจริงไลฟ์ขายอะกำไรดีกว่าเออกำไรดีกว่า
ใช่ อีกอย่างเสื้อผ้าที่ขายอ่ะไม่ใช่เสื้อผ้าเราเองเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าถามอ่ะคำตอบที่พี่ตอบคือ
เออ
ไม่รู้ เอวเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ นี่คือตั้งใจไปช่วยพี่หนุ่มขายแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ แล้วร้านตรงข้ามกันอย่างเงี้ยนอยแดกตายห่าเลยอะ
เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกันทุกคน พี่เป๊กอะ
ร้านพี่หนมอ่ะ
คนเดินอยู่สองคนหันไปหนมรู้คนแม่งลุมไปอีแลกอะ
ลุม <laughs> มึงร้านพี่หนมเป็นคนลุมแบบลุมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ก็ ประเด็นก็คือว่าพี่เป๊กจะไปช่วยแล้วเราก็รู้สึกเห็นพี่เป๊กขายของอยู่แล้วก็นึกว่าพี่เป๊กมีของก็เลยฉุกละหุก
อ่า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 
หนมรู
ของพี่เป๊ก
พลาดอย่างเดียวคือหนมรูไม่มีถุง
จริงอะเราก็ทักไปถามงานเจ้าของงานว่าแบบว่าเออทางงานมีถุงให้ไหมอาจจะเป็นถุงคอนเซปต์งานหรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบดูเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยว
อ่า อ่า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 
อืม
อืม
กับคนอื่นเขาบอกว่าไม่มีเลยค่ะเขาอยากให้แบบรณรงค์ลดโลกร้อนเราก็เลยอ่ะ
อ๋อไม่มีถุง
อย่างนี้เราก็เลยก็ไม่กล้าไปซื้อถุงด้วยกลัวว่า
กลาย
เออ
เดี๋ยวร้านเรามีถุงแล้วร้านอื่นไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะ
ไม่แล้วบางคน
อ่าอ่า
กลายเป็น
แต่หนมรูก็ถามว่ามีทางแบรนด์อ่ะมีถุงส่วนกลางไหมให้แบบคนใช้ช็อปกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มี
เขาก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
แล้วมันก็เป็นเรื่องยากถ้าเกิดคนซื้อเป็น10ตัวทำไงใช่ไหม
อืม ใช่ ส่วนอีเนี้ย
ใช่
ไอเนี้ยไม่ได้ฟังบีไม่ได้ฟังอะไรเลยแต่แค่รู้สึกว่าขายของต้องมีถุง
อ๋อ เออ
ก็เลยแวะซื้อถุงแล้วก็ซื้อพี่หนุ่มจะมีปะวะก็เลยซื้อเผื่อพี่หนุ่มด้วยแพ็คหนึ่ง
สรุปคือ
เออ
ก็วันๆซื้อสองถุง
หนมรูใช้ถุงหมดเกลี้ยงเลย
ใช่
เออ
อยากรู้ว่ามีเสื้อที่ประทับใจจนแบบไม่อยากขายแต่จำเป็นต้องขายถ้า
อ๋อ มีจริงๆอ่ะมันมีเมื่อวานอ่ะก็คือเสื้อทุกตัวคือบางตัว
มีความทรงจำหมด
ยังไม่ได้ใส่ก็มีบางตัวคือใส่ไปทีเดียวแล้วเรารู้ราคาว่าเราซื้อมาแบบอย่างบางเสื้อชุดราตรีบางชุดเราซื้อมาสมมติ1,500 แต่เมื่อวานเราขายไป200
เออ อืม
200ก็คือแบบไอ้นี่แล้วนะก็คือคนต่อเหลือ150ก็อ่ะเอาไปเถอะ
อืม
แต่ถ้ามานั่งคิดถึงว่าราคามันเท่าไหร่มันก็จะขายไม่ลง
อ่าอ่า
อืม
คือเรื่องเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาเพราะว่า
อ่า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 
ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปที่แม่ที่พาไปแม่ตลาดนัดขนมรูอ่ะ
อ่าไปอ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดูเสื้อผ้ามันเยอะเบอร์นั้นอันนั้นแค่
อืม
ยังไม่ถึงครึ่งนะครึ่งหนึ่งเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะยังอยู่คอนโดอยู่นะคะ
เออไม่ถึงครึ่ง อืม
อืม
ก็คือมันเยอะมากเพราะว่าเวลาจะถ่ายงานทีก็ไปซื้อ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 ไม่เคยเอาออกเลยเพราะว่าไม่มีเวลาขายเพราะเราก็เสียดายอุ้ยเดี๋ยวไว้ใส่เดี๋ยวไว้
อืม
ซื้อมาตั้งพันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใส่ ใช่แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วพอเราได้ย้ายบ้านอ่ะเราถึงเห็นว่าเสื้อผ้าเราเยอะ
อืม เยอะเกินไป
เยอะเยอะเกินไปแล้ว
แล้วเราซื้อใหม่เรื่อยๆด้วย
สุดท้ายแบบอย่างบางตัวที่แบบเมื่อวานคุยออกมาจากถุงอ้าวมันเคยมีเสื้อตัวนี้ด้วยเหรอ
อืม อืมอืม
คือถ้าเราไม่ไปจำมันก็จะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อ๋อฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจใช่
แล้วเราไม่ได้ต้องเสีย ใช่ค่าที่
ไม่เสียค่าที่อืม
เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเริ่มอาชีพแบบว่าช่วงนี้แบบขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
นะครับผมวันนี้ใครชอบคลิปนี้
ซันมันจอมันซัน
เออมึงจะขยับทำไมฮะ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
เออ
Parkmalody ด้วยนะครับผมแล้วก็รอบหน้าเผื่อเราจะไปทำอาชีพอะไรอีกก็เดี๋ยวบอกกันมานะครับเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะ
ไป
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 